ตอนนี้กำลังดูอะไรอยู่อะไปดูดิ
หนังสั้นปัจฉิมปีที่แล้วอะ
แล้วไม่ดูในไหนอะ
ใน YouTube search ว่าปัจฉิมนิเทศเตรียมอุดมศึกษาสวแปดศูนย์
น่าดูมากขอดูได้ปะ
ไม่ได้ดิของแบบนี้จะดูกลางคันได้ไงไปดูเองเลย
กระเดะ คาบแรกเรียนอะไรนะ
ฟิสิกส์ไง
อ๋อ
นักเรียนทั้งหมดตรงทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนั่งได้เลย โอเคครับนักเรียนก็วันนี้ครูมีชิ้นงานมาให้นักเรียนทำนะครับ หัวข้อคือ ปริซึม โดยจะเป็นงานกลุ่มครูจะให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะครับ กลุ่มละ สามสิบห้า คนนะครับ ขออนุญาตครับ เชิญนั่งเลยครับ
ครับ
ยังก็อยู่กลุ่มเดิมเนาะ
อืมครูเขาให้สามถึงห้าคนเราก็สี่คนไปก็ได้
อืมโอเค กลุ่มเดิมเนาะ
อืม
ได้
งั้นเขียนชื่อเลยละกัน
อืมเดี๋ยวเขียนชื่อให้ เฮ้ยงั้นเราควรจะทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องปริซึมในวิชาฟิสิกส์วะ
เออจริงงงมากคิดว่าเลขอะแบบปริซึมหาปริมาตรเหรอ
เออแล้วเนี่ยไม่มีโจทย์อะไรมาชัดเจนก็ไม่บอกเลยว่าต้องทำอะไรบ้าง
ครีเอทีฟมากค่ะ
ลองไปถามครูกันไหมว่าแบบ คุณต้องการอะไรจากผมครับเนี่ย
โอ๊ยครูเขาก็ต้องตอบว่าครูต้องการความคิดสร้างสรรค์จากนักเรียนไงคะ
Invention Test ปะเนี่ย
คุณเหลือเวลาอีกห้านาทีคุณต้องรีบเร่งมือแล้วนะครับ
โอ้ยพวกติงตอง
พูดงี้กับเชฟได้ไงครับเอิญ
เชฟช่วยนั่งลงที่ station ด้วยค่ะ เด่นเกินไปแล้วอยากได้ airtime หรือไง
ก็ใช่อะดิอยากได้อยากเด่นแบบมันก็ต้องเด่นบ้างไหมเวลาแบบเนี้ย
ขอร้องเถอะ โจทย์ปริซึมเข้าหมายถึงปริซึมใสหรือเปล่า แบบเอาไว้กระจายแสงอะ
เฮ้ย ก็ได้อยู่ปะฟิสิกส์อยู่นะ
เออใช่น่าจะใช่นะ
เฮ้ย งั้นเราจะทำออกมารูปแบบไหนดีอะ
ก็เอาแบบง่ายๆไหม
โอ้ยง่ายๆแบบไหนล่ะคะคุณพี่
ก็คิดอยู่นี่ไงคะคุณน้อง
โอเคค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้เราว่าแบบวิดีโอมันน่าจะทำยากก็เลี่ยงไว้ก่อน ส่วนรายงานแล้วมันก็น่าจะ present ยาก เราว่าทำเป็นแบบจัดชุดทดลองแยกแสงขาวอะไรอย่างนี้ดีไหม
อืมก็โอเคนะคือแบบการทดลองนะมันก็แบบไม่ได้ยากมากแล้วก็ไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์เยอะด้วย
ใช่ แล้วแบบงานที่ต้องกลับไปทำที่บ้านก็ไม่มีอะไรมาก แค่เขียนสมมติฐานปัญหาอะไรเงี้ย
วิแต่ว่าแบบมันก็ตั้งสิบห้าคะแนนเลยปะเราควรจะทำอะไรที่แบบเป็นชิ้นเป็นอันไหมให้ครูเขาเห็นว่าเราก็แบบลงแรงอะไรเงี้ย
งั้นเราทำบอร์ดข้อมูลด้วยดีปะ
เออก็ดีนะ
อืมแล้วทำไมเราไม่ทำแบบบอร์ดข้อมูลอันเดียวไปเลยง่าย
คือแบบถ้าทำอันเดียวอ่ะมันก็จะแบบมีตัวเปรียบเทียบไงฉะนั้นเราก็แบบทำสองอย่างไปเลย safe safe
ๆโอเค
อืม นั่นแหละงั้นก็
เออ นักเรียนอย่าลืมเอาใบรายชื่อมาส่งครูด้วยนะ
ครูขา จำเป็นต้องพูด present ทุกคนไหมอะ
จริงๆครูก็อยากให้ present ทุกคนนะ แต่ไม่อยากให้มีใครกินแรงเพื่อนอะแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าวิธีการ present ของเรามันไม่เหมาะกับการพูดทุกคนครูก็อนุโลมให้สองคนได้ คนที่พูดอะนะ อืม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
อืม งั้นก็ตามนี้แหละเนาะ เดี๋ยวกลับบ้านไปวันนี้ไปรายงานให้
โอเค
ขิม ขิมเป็นเพื่อนคนแรกของเราในเตรียมอุดม
แกแกตอนเที่ยงไปกินข้าวด้วยกันปะ
สนิทกันมาตั้งแต่พัดศักดิ์ละ
เออแกชื่ออะไรนะ
คนนี้อะนะ เรียนก็เด่น
รูทยี่สิบเอ็ดบวกสองทั้งหมดส่วนด้วยห้าค่ะ
ก็ดี
ขิมค่ะ ขิมค่ะ หนูชื่อขิมมาละปะละปะกับบอลลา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 มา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 ออกมาเต้น
เอ้าลีลาเลย แถมเป็นโกดังเก็บของอีกต่างหาก เหมือนจะเป็นสิวตรงนี้อะ
สิวหนองปะแผ่นแปะสิวเราก็มีนะ
ไม่ใช่อ่ะ มันเล็กกว่า
สิวหัวขาวหรือเปล่า สเปรย์น้ำแร่ปรับสภาพผิวเราก็มีนะ
ไม่ใช่อ่ะ มันไม่หัว
สิวอักเสบปะ ยาแต้มสิวเราก็มีนะ
ไม่อะขิม มันกดแล้วไม่เจ็บ
สิวเซียน มากระชากสิวเซียน หลุดชัวร์
ไม่อะขิม เราว่ามันคือยุงกัดเฉยๆว่ะ
โป๊ยเซียนเราก็มีนะ
เสียอย่างเดียว
วันนี้ไม่เรียนศิลปะนะ เอางานมาปะเนี่ย
เฮ้ยนั่นสิสงสัยกันเหมือนกันเลย
ขี้ลืม
โอ้ยเออไม่เห็นต้องทำใหม่เลยพรุ่งนี้ค่อยมาส่งก็ได้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลืมอีกเชื่อดิ
ไม่เอางี้ดิเอิญ
ทำไป มีเวลาก็ทำไป
เสมอต้นเสมอปลาย ปัน เจอปันครั้งแรกก็ตอนกินข้าวเที่ยงมั้ง
เฮ้ยแก ตรงนี้ว่างปะขอนั่งด้วยดิ
เออนั่งเลยนั่งเลย
มาสายประจำ สายจนครบโควต้าที่โรงเรียนจะไม่ไล่มันออก
ต่อจิตใจเราด้วยนะครับอย่างเช่น
ขออนุญาตครับ
นู่นนี่ก็สายแล้วเธอไปทำอะไรมาอีกเนี่ย
อ๋อผมตื่นไม่ใช่ครับเออผมเอ่อผมพาแมวไปหาหมอครับแมวผมปวดท้องอาหารเป็นพิษครับอาจารย์
มันก่อนเธอยังเลี้ยงหมาอยู่เลยนะ
เอ่อเออคือคือผมผมเลี้ยงหลายตัวครับที่บ้านเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงปลาด้วยครับเลี้ยงงูอะไรอย่างนี้มากมายครับบ้านรักสัตว์ครับอาจารย์
เออเออเออแปลงที่
ครับ
มาครับ
เนี่ยเรา
พูดมาก
มีนิทานจะมาเล่าให้ฟังเว้ยคือเป็นนิทานกระต่าย คือกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนี่ยมีกระต่ายสีขาวตัวกลมๆน่ารักขนฟูๆเลยแล้วแบบมันเดิน
เป็นฮิปฮอปบอยอีกต่างหาก
จังหวะนี้ไม่กลัวเสียฟอร์มต้องตอนนี้ซะแล้วไม่งั้นน่ะฉันต้องว้าวแน่นอนอย่าอย่าเบอร์มาเด็เอ้ยเธอเอาเบอร์มาเด็ เบอร์มาเด็เอ้ยเธอเอาเบอร์มาเด็ เบอร์มาเด็เอ้ยเธอเอาเบอร์มาเด็ yeah เบอร์มาเด็เอ้ยเธอเอาเบอร์มาเด็
ถามจริง บอน ส่วนบอนรู้จักกันเพราะมันยืมตังค์จ่ายค่าน้ำ
น้ำแดงแก้วหนึ่งครับ เธอแบบอยู่ห้องเดียวกับเราใช่ป่ะหน้าคุ้นๆอ่ะ ขอยืมตังค์ยี่สิบได้ปะ ขอบคุณมากนะ ลีดพร้อม
สายกิจกรรม
ลีดพร้อม
มีอะไรมาให้ทำก็ทำหมดอะ
ฟันกาดสองชุดครับหนึ่งสองสามฟันกาดสองชุดพร้อมพร้อมสามปึกสี่หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งหนึ่งสองสาม
ชีวิตบิสเนสคลาส ธุรกิจรัดตัว
พี่ชมรมโทรมาว่ะ เออครูครับขออนุญาตออกไปรับโทรศัพท์นะครับ พี่พิธีกรโทรมาทำไมอ่ะ ฮะพี่หลีจะโทรมาทำไมตอนนี้วะเนี่ยธนาคารกรุงไทย โอ้ยถ้าเรื่องโดดจะโทรไลน์มาทำไมเนี่ยทำไมไม่โทรโทรศัพท์อ่ะเปิงเนตเออครูครับ
นอนเก่ง เอิญ ฮะ จริงจังปะเนี่ย นี่จะไม่ได้ทำเลยเลยเหรอ นอกจาก present กับซื้อของตกแต่งอะ ไม่ไหวป่ะ โอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล ขิม แกเห็นยัง ที่เอิญส่งมาในไลน์กลุ่มอะ
อืมอ่านแล้ว
คือแบ่งงานให้แบบนั้นอะมันแบบไม่โอเคป่ะวะ
เฮ้ยใจเย็นดิ
จะให้ใจเย็นได้ไงอะทุกคนควรมีส่วนร่วมในการทำงานดิ ไม่ใช่แบบเนี้ย
เฮ้ยปัน
เนี่ย แล้วเนี่ยแกโอเคเหรอ นี่งานกลุ่มนะเว้ย ไม่ใช่งานเดี่ยว แบ่งอย่างนี้คือต้องการอะไรวะ
คือมันก็ไม่โอเคเท่าไหร่หรอก
ถามจริง ใช้อะไรคิดอะถ้าจะแบ่งอย่างเงี้ยปรึกษากันบ้างก็ดีนะ
เฮ้ยแกใจเย็นก่อนดิอย่าเพิ่งใช้อารมณ์
คือเราใจะเย็นแล้วเราไม่ได้โกรธ คือเรื่องแบบเนี้ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นปะวะ
เฮ้ยแต่น้ำเสียงแกมันแบบโมโหมากเลยอะ
ทะเลาะไปมันก็ไม่โอเคเหมือนกันด้วย
ก็ไม่ได้จะทะเลาะปะจะไปคุยดีๆ ถ้าแบ่งงานไม่ได้ก็ไม่ต้องแบ่ง
เฮ้ย ใจเย็นดิ พูดอะไรคิดก่อน
ก็พูดแล้วฟังปะล่ะ
เราคิดไหมอะ ค่อยๆหาวิธีแก้ไปไม่ได้เหรอวะ
มันต้องคุยตอนนี้เดี๋ยวนี้แล้วขิม
ปัน สติ อย่าวู่วาม ไม่คิดหน้าคิดหลังอย่างนี้ดิ
เอิญ ทำไมแบ่งงานอย่างนั้นน่ะ
เราก็แบ่งตามความเหมาะสมอะ
เหมาะสมคือคนอื่นไม่ต้องทำเหรอ
ก็เราคิดว่าทำคนเดียวมันง่ายกว่า
เอาอะไรมาคิด อย่ามาตัดสินเพื่อนอย่างนี้ได้ปะ
อ้าว ก็พวกแกตกลงให้เราแบ่งงานเองอะ และพอแบ่งให้ก็ไม่โอเค จะเอายังไงวะ
แล้วครูเขาจะสั่งงานกลุ่มมาทำไม ถ้าแกคิดจะทำคนเดียว
แยกแยะหน่อยดิ ครูสั่งก็คือครูสั่ง นักเรียนทำก็คือนักเรียนทำ
แกก็แยกแยะหน่อยดิ ว่าทำแบบเนี้ยมันไม่โอเค ความเป็นกลุ่มเรามันจบที่แค่ใบรายชื่อสมาชิกเหรอ อ่านดิ ทำไมไม่อ่านอ่ะ เอิญ อ่านแชท ฮัลโหล
ฮัลโหล ปัน ใจเย็นก่อนนะ ตั้งสติได้ยัง
เราไลน์ไปคุยกับเอิญละ
ฮะ ถามจริงดิ
เราคุยกับเอิญแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวหมายหมายความว่าไงอะนี่คือคุยกันจบแล้วใช่ปะ
ยังไม่เคลียร์กันว่ะ เอิญยังไม่อ่านแชทเลยอ่ะ
ก็คือยังค้างคากันอยู่อะนะ
อืม
ผ่านปริซึมเนี่ยจะทำให้
ขออนุญาตครับ
ครับเชิญนั่งได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ครับก็คือจะทำให้แสงขาวเนี่ยกระจายออกเป็นสีต่างๆนะครับ ก็คือจะเรียกมุม
ใช่ เฮ้ยแล้วคือแบบที่เราต้องทำการทดลองอะเราจะต้องไปซื้อปริซึมด้วยปะ
น่าจะต้องนะแบบอาจารย์ไม่น่าจะแบบให้ยืมกลับบ้านปะแบบยังไงเราก็ต้องเอากลับบ้านไปทดลองก่อนอะแล้วแบบอย่างมากก็แค่ให้ยืมในคาบแหละ
อืม
อืม
ก็จริงยังไงเราก็ต้องเอากลับบ้านไป test อยู่แล้วปะ
อืม
อืมลองลองแบบไปหาพวกที่ร้านเครื่องเขียนไหมแบบศึกษาภัณฑ์อะไรเงี้ยน่าจะมีนะ
เออก็ได้นะ
เดี๋ยวเราไปซื้อเอง
เฮ้ยพวกแกเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
แก เอิญ เอิญ
ได้ยินแล้วมีอะไร
แกเป็นไรปะเนี่ย
แกเป็นไร
คือถ้าแกแบ่งงานให้ดีไม่ได้ก็ไม่ต้องแบ่งดิวะ
แล้วแกถ้าทำงานให้ดีไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ
แล้วแกเอาอะไรมาพูดว่าเราทำงานไม่ดี แกยังไม่ให้เราทำงานอะไรเลยอ่ะ
เราก็แบ่งให้มันสะดวกทั้งสองฝ่ายปะแกไม่ต้องทำงานเยอะส่วนเราก็ยิมไปทำงาน มันเข้าใจยากตรงไหนวะ
มันไม่ได้เข้าใจยาก แต่แกเข้าใจจุดประสงค์ของการ
คนละเรื่องกัน
แกฟังเราก่อนดิ คือแกทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ แก present กับขิมแค่สองคน ครูให้ present ทุกคนนะเว้ย จะได้คะแนนเหรอ
เราไปถามครูมาแล้วครูบอก present สองคนก็ได้
โอเค สองคนก็ได้ แต่มาทำอย่างเงี้ยมันเกินไปปะวะ
พวกแกก็ปัญหาเยอะกันจังวะ
คือเราก็ไม่ได้สร้างปัญหาขึ้นมาเองไง แกไม่แบ่งงานให้เราเอง มันไม่แฟร์นะเว้ย
ละครปะที่ว่าตัวเป็นพระเอกเหรอแล้วเราต้องเป็นตัวร้ายสุดท้ายต้องแพ้งี้ปะ
อย่านอกเรื่องดิ เนี่ย แกไม่แบ่งงานให้เราตั้งแต่แรกเองอะ
ก็พวกแกไม่มีความรับผิดชอบอะ
แล้วแค่อะไรมาพูดว่าเราไม่มีความรับผิดชอบ คือยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะ
แกเคยมาทันเข้าแถวสักครั้งไหมอะแค่ความรับผิดชอบง่ายๆแสดงออกให้เราเห็นแกยังทำไม่ได้เลยอะแกหวังให้เราเชื่อมั่นในอะไรวะเชื่อใจแกเหรอ
แล้วนี่แกไม่เชื่อใจเราเหรอวะ
เออจบยัง แบ่งงานให้มากก็โดนบ่นแบ่งงานให้น้อยก็โดนด่าแกแกต้องการอะไรจากเราวะ อ้าวเอิญ
แกเราไปก่อนนะ บ๊ายบาย
เฮ้ยเอิญดูดิมีเรื่องจะคุยด้วยอะ แกทะเลาะกับปันมาเหรอ
อืมคงงั้นแหละมั้งวันนี้ทั้งวันยังไม่ได้คุยกันเลยอะ
เรื่องอะไรอะฟิสิกส์อะนะ
อืม เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าปันต้องการอะไรมันทะเลาะกันแบบนี้มันไม่ใช่อะ
ปันพูดอะไรบ้างอะ
ปันบอกว่าที่เราทำอย่างเงี้ยมันไม่แฟร์ไม่โอเค
อืมแล้วแกคิดว่าไงอะ
โหโกรธดี
ก็จริงตอนนั้นแกแบบหน้าโหดมากแล้วก็วิ่งผ่านเราแบบปิ้วไปเลย
ตอนนั้นโมโหมากเลยอะคือ เอาตรงๆเลยป่ะเราก็อุตส่าห์ให้เพื่อนทำงานกันน้อยๆแล้วอะมันก็น้อยใจแหละว่าแบบ
อืม
เสียสละทำงานให้แล้วทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย
อืมจริงๆเราก็เข้าใจแกนะเว้ยแล้วเราก็เข้าใจปันด้วยแหละ แต่คือแบบจุดประสงค์ของงานกลุ่มอะมันก็คือต้องการให้พวกเราอะช่วยกันทำงานออกมาเว้ย คือ ถึงแม้ว่าแบบแกจะเต็มใจที่จะทำงานนั้นคนเดียวแต่ว่าพวกเราอะก็ไม่สบายใจที่เห็นแกแบบทำงานหนักอยู่คนเดียวอะ อืม
เราก็เข้าใจว่าทุกคนไม่โอเค แต่ว่าเราแค่อยากทำให้สิ่งที่อยู่ในหัวเรามันออกมาดีที่สุดอะ คนอื่นไม่มีทางเข้าใจหรอกว่าสิ่งที่เราต้องการจะทำมันหน้าตาเป็นยังไง
งี้คนเราจะมีเพื่อนไว้ทำไมอะเอิญ คือแบบตอนเนี้ยพวกเราทุกคนอะ ก็เป็นห่วงแกนะ คือแบบเราเห็นแกแบบเครียดแล้วก็ดูไม่ค่อยสบายใจอะ พวกเราก็เลยไม่สบายใจตามไปด้วยอะ ต่อไปเนี้ย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอะ เราอะ ก็จะอยู่ข้างๆแก แล้วก็คอย support แกเสมอนะ
เราก็เชื่อใจพวกแกเว้ยแต่ว่า เรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวมันคนละเรื่องกันอะ
คือเราทุกคนก็มีข้อเสีย เอิญ เราก็มีข้อเสีย ปันก็มีข้อเสีย บอลก็มีข้อเสีย แกเองอ่ะก็มีข้อเสียเหมือนกัน แต่แบบแกลองมองอีกมุมหนึ่งดิ เราทุกคนอ่ะก็มีข้อดีนะเว้ย คือเพื่อนๆอ่ะก็พร้อมที่จะอยู่ข้างๆแกตลอด แม้ในตอนที่แกอะอาจจะไม่เรียกเขา คือมันก็จริงแหละที่แบบข้อดีมันอาจจะมาลบล้างข้อเสียไม่ได้ แต่ว่าเราอ่ะก็อยากให้แกลองเชื่อใจเพื่อนๆ แล้วก็ยอมรับสิ่งใหม่ๆ อย่าขังตัวเองไว้คนเดียวดิ สุดท้ายแล้วอ่ะ งานที่เพื่อนๆช่วยกันทำอ่ะ มันอาจจะแบบไม่ได้สมบูรณ์แบบเหมือนที่แกตั้งใจไว้ แต่ว่าสิ่งที่ได้หลังจากนั้นอ่ะ มันก็ไม่ใช่อะไรที่เล็กๆน้อยๆแล้วนะ
อืม จะลองดูนะ
I know you, you're a special one. Some see crazy where I see love. You fall so low, but you so high. Big dreamer, shoot for open sky. So much life in those open eyes. So much depth you look for the light. But when your wounds open, you will cry. You cry, oh no, and you question why. I can see a rainbow in your tears as they fall down. I can see your soul grow through the pain as they hit the ground. I can see a rainbow in your tears as the sun comes out. As the sun comes out.
เออ ขอบคุณพวกแกทุกคนนะเว้ยที่ยังไม่เกลียดเราอะคือแบบถ้าตอนนั้นขิมไม่มาพูดเคลียร์ให้เราเข้าใจป่านนี้งานก็คงไม่เสร็จไม่ออกมาดีขนาดนี้ด้วย
เออจริงนะ อ้าวเอิญ
เฮ้ยเอิญ
เฮ้ยปัน โอ้ย อะไรเนี่ยฮะ
ทะเลาะกันมาดิ
ว่าแล้วเฮ้ยทำไมมันต้องจบด้วยทะเลาะตลอดเลยเนี่ย แผนล่มไปหมดแล้วเนี่ย รู้ป่ะเนี่ย โอ้ยมาช่วยคิดแผนใหม่เลย เร็ว
แล้วแกจะหงุดหงิดทำไมอะ
ยังไม่ถึงอีกนะ โอ้
จะลองดูนะ
วันนั้นอะปันก็ไม่ได้กลับบ้าน ส่วนบอลอะก็ยกซ้อม
ฮะทั้งหมดนี่คือแผนคืนดีเหรอ เออ
ยังไม่รู้ได้ไงวะ
เออเป็นปีแล้วนะเว้ย
พวกเราก็ต่างเหมือนแท่งแก้วปริซึม เมื่อมีแสงมากระทบ ก็จะกระจายแสงออกเป็นสีสันต่างๆ เหมือนกับโอกาสที่เข้ามาในชีวิตของพวกเรา ขึ้นอยู่กับว่าเราจะกระจายแสงนั้นออกมาในรูปแบบไหน เตรียมอุดมก็เป็นเหมือนโอกาสหนึ่งที่จะทำให้เราได้สะท้อนสีสันออกมาในรูปแบบของตัวเอง สามปีในเตรียมมันสั้น อย่าลืมใช้มันให้คุ้มนะ